สวัสดีครับท่านผู้ชมและน้องๆทุกท่านนะครับอยู่กับผมDeaw D Dayแล้ววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมและน้องๆนะครับ มาฝึกเพาะปลากัด โดยการใช้ อาร์ทีเมียนะครับ เพราะว่าอาร์ทีเมียเนี่ย ที่ผมเคยลองเพาะดูเนี่ยรอด 100% นะครับผมเลยแนะนำให้
Okay.
ใช้เป็นอาร์ทีเมียนะครับ ที่เราจะต้องเป่าให้เขาออกมาเป็นตัวกันนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกที่เราจะเพาะปลากัดนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่การ ทำ อุปกรณ์ให้ อาร์ทีเมียของเราได้ฟักเป็นตัวนะครับ ก็ขั้นแรกในการเพาะปลากัดเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเตรียมอาหารให้น้องๆก่อนนะครับ ก่อนการที่เราจะนำปลากัดไปลงเพาะนะครับ เราต้องมีอาหารไว้ก่อนนะครับ อาหารที่แนะนำก็คืออาร์ทีเมียเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม เพราะว่าเป็นอะไรที่มือใหม่ก็ รอดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำ ที่เป่าอาร์ทีเมียนะครับ คือการเตรียมอาหารให้น้องๆนะครับ ก่อนการลงเพาะนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราต้องเตรียม ขวดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันทำยังไงนะครับ ตามชมครับ
Nope.
เอาละครับท่านผู้ชมและนี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะมาทำที่เป่าไข่อาร์ทีเมียนะครับ เพื่อเป็น อาหาร ให้น้องๆของเรานะครับท่านผู้ชม การเป่าไข่อาร์ทีเมียเนี่ยอุปกรณ์หลักๆเนี่ยก็จะมี ขวดน้ำอัดลมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขวดลิตรหนึ่งนะครับ ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็จะมี ก็เทปดำนะครับ พันสายไฟนะครับ ก็จะมี หัวแรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวให้ออกซิเจนนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นทางเดียวนะครับ แล้วก็จะมีข้อต่อที่สามารถ ปิดอากาศนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้อีกตัวนะครับ ก็คือข้อต่อตรงนะครับ แล้วก็จะมีสายที่เราเตรียมไว้ เป็นสายออกซิเจนประมาณ2เมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกาวนะครับ ใครจะใช้เป็น กาวตาช้างก็ได้นะครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะเตรียม ในการทำที่เป่าไข่อาร์ทีเมียของเรานะครับ
Okay.
ขั้นแรกเลยนะครับ เราก็จะนำฝาน้ำอัดลมนะครับ มาเจาะรูตรงกลางนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือฝาน้ำอัดลมนะครับ ฝาขวดน้ำอัดลม เจาะรูตรงกลางนะครับ โดยการใช้หัวแรงเนี่ยนะครับ เจาะลงไปนะครับ ให้รูพอดีนะครับ เพื่อจะสามารถ ยัด ข้อต่อตรงของเราได้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมเราก็เจาะรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเจาะที่กึ่งกลางของฝานะครับ เสร็จแล้วเราก็นำข้อต่อตรงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูข้อต่อตรงอันนี้นะครับ ข้อต่อตรงนะครับยัดเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าตรงขอบข้อตรงกลางข้อต่อตรงเนี่ยจะมี เส้นนูนๆนะครับกึ่งกลางนะครับ เราก็จะทำการยัดลงไปอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เอาเส้นนูนๆนะครับอยู่เหนือข้างบนนี้นะครับแล้วก็ยัดลงไป
Nope.
นี่นะครับเราก็จะนำกาวนะครับ ทาขอบในนะครับ ให้รอบๆนะครับ เรียบร้อยครับก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้แห้งก่อนนะครับท่านผู้ชม แค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปมาในส่วนของขวดนะครับท่านผู้ชมขวดเราเนี่ยนะครับก็จะทำการ ตัดตูดขวดนะครับตัดตูดขวดออกนะครับ แล้วก็นำเทปดำนะครับ พัน ขึ้นมายัน ประมาณนี้นะครับ ขึ้นตั้งแต่ข้อนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะพันให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ตัดขวดตูดขวดออกก่อนนะครับท่านผู้ชม
Nope.
และนี่นะครับท่านผู้ชมเราก็ทำการตัดตูดขวดนะครับแล้วก็พันเทปสายไฟนะครับ พันมาประมาณนี้นะครับ ยันตูดนะครับให้ดำนะครับ ที่เราพันประมาณนี้นะครับเพื่อจะ เวลาเราทำการฟักไข่อาร์ทิเมียนะครับเพื่ออาร์ทิเมียเป็นตัวแล้วนะครับไข่บางส่วนก็จะลอยอยู่นะครับ ที่เป็นตัวก็จะ มาเล่นแสงนะครับ ดำหนีออกมามาเล่นแสงข้างล่างนี้นะครับเวลาเรากรองก็จะกรองง่ายนะครับ ตัวอาร์ทิเมียก็จะ เวลาเราเปิดก๊อกนะครับตัวอาร์ทิเมียก็จะไหลออกมานะครับตัวอาร์ทิเมียก็จะมาเล่นแสงอยู่ประมาณนี้นะครับที่เราไม่พันหมดนะครับก็ประมาณนี้นะครับ
Okay.
ในส่วนของต่อไปนะครับเราก็จะ เตรียมสายออกซิเจนนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็จะมาเสียบกับตูดฝาของเรานะครับที่เราได้เตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเราทำการหมุนฝาของเราก่อนนะครับ นี่ครับหมุนเสร็จเรียบร้อย เราก็จะนำสายออกซิเจนใส่มาที่ ฝาของเราประมาณนี้นะครับ ใส่ไปนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็จะ เอาตัว ปั๊มออกของเราออกมานะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบทางเดียวนะครับเราก็ต่อสายเข้าไป ต่อสายออกเข้าไปกับตัวเครื่อง นี่ครับ ต่อสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มากะดูนะครับว่าเราจะ ใช้สายประมาณไหนนะครับที่เราจะปล่อย เวลาเราจะชักแล้วก็ปล่อยตัว อาร์ทิเมียที่ฟักออกมาแล้วนะครับที่เป็นตัวแล้ว ปล่อยตามสายออกมานะครับ เราก็กะประมาณใช้สายประมาณแค่ไหนนะครับ ผมก็กะเอานะครับ แล้วก็ตัดนะครับ ตัดออกไปนะครับ สายนี้ผมใช้ความยาว2 เมตรนะครับอาจจะแบ่งครึ่งสักเมตรหนึ่งก็ได้ครับ ตัดออกมา อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการ เสียบนะครับ เสียบข้อต่อที่ปิด ออกซิเจนได้นะครับปิดอากาศเนี่ยที่มันจะปั๊มเข้ามา ในตัวขวดเนี่ยนะครับ ปิดออกนะครับเอาทางด้านนี่มันจะ มีถอดได้นะครับท่านผู้ชม เราจะเอาทางด้านที่ถอดไม่ได้เนี่ยนะครับเข้ากับตัวเครื่องนะครับ นี่ครับ เอาทางที่ถอดไม่ได้เข้ากับตัวเครื่องนะครับแล้วก็เอาทางที่ถอดได้เนี่ยนะครับ เข้ามากับ ตัวขวดของเรานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือขวดของเราใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น ทางที่ถอดได้นะครับ เราก็จะเสียบ ฟึบ สมมติเราใส่ไข่อาร์ทิเมียแล้วก็ฝักเป็นตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการปิดออกนะครับตอนเป็นตัว24ชั่วโมงเนี่ยเราจะปิดออก เสร็จ เราก็จะชักสายออกมาแล้วก็มากรองตัวอาร์ทิเมียนะครับ กรองออกมา ใส่ผ้าขาวบางนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับแค่นี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ในการทำ ที่ฟักไข่อาร์ทิเมียของเรานะครับไม่ยากนะครับท่านผู้ชม ง่ายนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวการฟักไข่อาร์ทิเมียนะครับไปดูกันในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราทำการสั่งไข่อาร์ทิเมียมาเป่าให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับฝากท่านผู้ชมและน้องๆกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ